นี่คือหูฟังราคาพันกลางที่ฟีเจอร์น่าจะจัดเต็มสุดๆครับ เล่นเกมก็ delay น้อยมาก คือ delay น้อยกว่าหูฟัง gaming ด้วยซ้ำนะครับ เชื่อมต่อได้ สอง เครื่องด้วยนะ แล้วก็มี แอล แดค มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ custom ตัวแอปพลิเคชันนะครับ แตะ สอง ครั้ง สาม ครั้ง หรือแตะโฮหรือแตะค้างแบบไหนก็ได้นะครับ นี่คือ Edifier EvoBuds นะครับ ราคาพันกลางๆเท่านั้นนะครับ จะมีจุดเด่นจุดด้อยยังไง ไปชมรีวิวกันเลย
Now every single thing you want is at your feet. Make 'em wonder how you keep 'em at the edge of their seat. How many, many, many pillows does one princess need? Now tell me, do you feel anything? I think that you should have it.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบรีวิวหูฟังอีกแล้ว ราคาประมาณพันกลางนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีจุดเด่นแบบสุดๆเหมือนกันนะครับ เสียงพวกเนี้ยมันดีในเรทราคา แล้วอยากใช้ไมค์ดีๆด้วยนะครับ ซึ่งตัวเครื่องงานประกอบเนี่ยผมคิดว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ในหลายๆตัวที่ผมรีวิวมาเนี่ยส่วนมากผมจะชมหัวเว่ยเป็นหลักว่างานประกอบดีแต่เนี้ย Edifier ทำมาค่อนข้างดี มันดูแน่นหนานะครับ แล้วก็ด้านบนตรงฝาเนี่ยเขาก็จะคล้ายๆเป็นสีซาตินนะครับตรงเนี้ยด้านในนะครับ ฝาเขาจะเหลือบๆหน่อยๆนะครับ สกรีน Edifier ด้านหลังตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีปุ่มรีเซ็ตด้านล่างแล้วก็ไฟด้านล่างนะครับ เคสเนี่ยประมาณเท่า AirPods สี่ เลยนะครับ เป็นอย่างนี้ ซึ่งมันจะเป็นบางๆเงี้ยพกง่ายนะครับ พกไปไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสมันไม่ได้ลื่นจนเกินไปอ่ะ มันเป็นผิวซาตินสีดีนะครับ จริงๆมันมี สอง อัน เดี๋ยวจะมีกิจกรรมผมแจกหูฟังตัวนี้ด้วยนะครับ สีนี้เป็นสีแบบสีเบจๆอ่ะสวยดีนะครับ ช่วยกันเม้นต์นะครับว่าอยากได้ Edifier ตัวนี้เพราะอะไร แล้วก็ใส่ฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแจกนะ คือถ้าเทียบกับราคา AirPods สี่อ่ะผมว่าไม่ต่างกันเลย คือวัสดุคือค่อนข้างดีนะครับ ยิ่งเป็นตัวหูฟังของมันเนี่ย มันจะเป็นแนวแบบแบนๆ ดูทรงสวยเลยนะ งานประกอบเนี่ยมัน seamless มันต่อเนื่องนะครับ เนี่ยตรงก้านมันดูไม่ใช่หูฟังราคาแบบพันต้นๆอะไรเงี้ย ตอนแรกส่งมาเนี่ยผม test ดูผมนึกว่าประมาณ สองพัน สองพัน บวกนะครับ ตัวเคสอะไรเขาฉลาดในการทำสี แล้วก็ตัวนี้เป็นระดับ semi in-ear นะครับ ใส่นานๆไปเนี่ยสบายกว่าพวก in-ear ด้วยนะครับ คนที่ไม่ชอบจุกซิลิโคนนะครับ คือใส่ได้ง่าย ผิวตัวนี้มันจะเป็นแบบพื้นผิวโลหะมันวาวนะครับ สวยหรูแล้วก็ทนรอยนะ แต่จริงๆแล้วผมว่าน่าจะเป็นรอยอยู่นะ พวกเคสพวกอะไรนะครับ เดี๋ยวรอให้ระยะยาวเป็นยังไง แต่นี่ผมใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ซึ่งผิวมันก็จะมีความลื่นความมันวาวอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครใช้แบบเหงื่อออกอะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะหลุดออกมาได้นะครับ คือใส่เข้าไปคุณสามารถที่จะฟังแล้วก็กดฟังได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากใส่ให้แน่นเนี่ยก็บิดเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้ น้องก็จะอยู่ติดหูอย่างนี้เลยนะครับอืมสะบัดอะไรอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะหลุดอยู่บ้างถ้าแบบแรงๆอะไรประมาณนี้ มันไม่ใช่แบบเป็นหูฟังที่กระชับ คือถ้ากระชับมันจะมีความรำคาญอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเราใส่นานๆ แต่เนี่ยมันออกแบบมาให้ใส่นานโดยที่ไม่รำคาญอ่ะ คือใส่ไปเรื่อยๆได้นะครับ ฉะนั้นตัวนี้มันก็มีโอกาสที่เสียงมันจะแกว่งบ้าง ถ้าเกิดว่าเราทำ activity หนักๆนะครับ อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งฟังโดยปกติเดินในออฟฟิศเนี่ยผมว่าสบายๆนะครับ เสียงมันจะนิ่งๆ เพราะว่ามันจะไม่ขยับเราเข้าไปอย่างเงี้ย มันแล้วแต่หูคนด้วยนะครับ แต่ว่าใส่สบายจริงตัวนี้ แต่ก็ต้องระวังเรื่องที่บอกไป แล้วก็ตัวนี้จะมีการเซตด้วยนะครับ ก็คือ ear detect นั่นแหละ เวลาเราถอดออกมา แต่มันค่อนข้างจะช้านิดนึง คือมัน delay ประมาณ สอง วิ มันจะไม่ได้ detect ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่คืนเนี่ยเพลงมันไม่ได้เล่นอัตโนมัตินะ คุณต้องเซตหรือว่าแตะเพื่อให้มันเล่นเพลง มันจะไม่ได้แบบ detect ออกแล้วใส่เข้าแล้วเล่นเพลงอัตโนมัติไม่มีตัวนี้นะครับ โอเค มาดูเสียงครับ ตัวนี้เนี่ยย่านต่ำนะครับ เรียกง่ายว่าเบสเลยนะ มวลแน่นมาแรงนะครับ ลงลึกนะครับ แต่ว่าไม่บวมไม่ท่วมย่านอื่นนะ ซึ่งเบสเนี่ยจะเยอะกว่าหูฟัง tuning เรียบๆแต่ชัดเจนครับ ฟังได้แล้วรู้สึกว่ามี Impact ด้วยนะครับ เบสลงลึกแบบ sub bass พอมีมีพอตัวเลย ยิ่งไปเปิดโหมดเบสอะคือแบบมาเป็นลูกเลยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้แบบทุ้มๆ ตุ้มๆ ตรง mid bass อย่างเดียวนะครับ การคุมตัวเบสเนี่ยเก็บได้เร็วพอสมควรเลยทำให้เพลงเนี่ยไม่เละฟังแล้วไม่ฟุ้งนะครับ แล้วก็คนที่ชอบ อี ดี เอ็ม Hip Hop หรือ T-Pop จังหวะหนักๆเนี่ยก็คือจะชอบเลยนะครับ หรือฟัง The Weeknd Justin Bieber ผมฟังหมดละย่านกลางเนี่ยเสียงร้องจะอุ่นโปร่งใสไม่อับไม่ถอยหลัง โดดเด่นไปทางย่านต่ำนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้มาจูน V shape มากอ่ะเออมันยังดันกลางขึ้นมาด้วยนะครับ รู้สึกเด่นไปทางย่านต่ำกลางมากกว่า ย่านสูงเล็กน้อยนะ ซึ่งโทนเสียงเนี่ยจะออกโทนอุ่น ฟังสบายไม่บางไม่แห้งนะ ฟังได้เรื่อยๆเลยนะครับ ตำแหน่งร้องอยู่ประมาณกึ่งกลางด้านหน้านะครับ ไม่ถอยหลังไกลหลังดนตรีนะครับ กีตาร์เปียโน เสียงสายเสียงกีตาร์เนี่ยฟังออกนะไม่โดนเบสกบ จะเหมาะสำหรับฟังเพลงพวกไทยป๊อป K-pop อาร์ แอนด์ บี อะคูสติกแล้วก็เพลงสากลที่แบบฟังโทนเสียงนักร้องชัดๆนะครับฟังได้ ส่วนย่านสูงเนี่ยมันจะเด่นไปทาง low mid ครับและดึง high ขึ้นมานิดนึงนะครับมันจะไม่ทึบนะแล้วเปล่งประกายได้บ้างนะครับ hi-hat ฉาบเสียงเสียงหายใจนักร้องพวกนี้เนี่ยได้ยินบ้างนะครับแต่ไม่ได้พุ่งคมจัดนะโทนแหลมเนี่ยจะออกแนวปลอดภัยนะครับโอกาสแสบหูเนี่ยต่ำแล้วก็เว้นแต่เปิดดังมากๆจริงๆนะครับซึ่งอันนี้ไม่แนะนำนะครับเหมาะสำหรับสายฟังนานๆนะครับไม่ล้าหูไม่จิกหู ถ้าเราเป็นสาย analytical เนี่ยชอบแหลมเป๊ะๆหรือรายละเอียดจัดเต็มแบบ in ear monitor จูนแบนเลยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าปลายแหลมของ EvoBuds เนี่ยนุ่มไปนิดนึงนะครับอ่ะเวทีเสียงครับเวทีเสียงตัวนี้นะครับ การแยกชิ้นดนตรี มีมิติของเสียงถูกแบ่งดีครับ ไม่ทับกันทั้ง สาม ช่วงความถี่นะครับ ให้รายละเอียดเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ช่วยแยกเสียงดนตรีได้ในระดับราคาประมาณนี้ ความกว้างของเวทีนะครับ ก็จะไม่อุดอู้เหมือนหูฟัง wireless ราคาประหยัด เวทีอยู่ระดับกลาง กว้างนิดๆครับสำหรับหูฟัง earbud True Wireless นะ ความลึกเนี่ยพอมี layer หน้าหลังครับ ให้ความรู้สึกว่าเสียงร้องอยู่หน้านะครับ เบสอยู่หลังเล็กน้อย มีการวางตำแหน่งแยกซ้ายขวา ชัดเจนได้ถ้าเราฟังเพลงแบบ Pop อี ดี เอ็ม พวกนี้นะครับ วงออเคสตราใหญ่ๆ ยังไม่ถึงระดับนั้นนะครับ อ่ะ เสียงเหมาะกับอะไรบ้างนะครับ K-pop T-pop J-pop นะครับ ได้หมดนะครับ เสียงร้องเบสหนาทำให้ฟังเพลงสนุกนะครับ อี ดี เอ็ม Dance House Future Bass นะครับ เบสมี Impact ดีนะครับ จังหวะชัด Hip Hop Trap อาร์ แอนด์ บี เนี่ย มันจะเป็น kick แล้วก็ sub นะ sub bass นะลงดีไม่บวมนะครับ อันนี้ก็ได้บ้างนะ ประมาณสัก สามสี่ ดาวนะครับ Rock แล้วก็ Pop Rock Alternative เนี่ยกีตาร์ร้องก็ยังคมนะครับ เสียงยังไม่มั่วง่ายนะ แต่โอเคใช้ได้ แต่ไม่ได้จุดเด่นก็พวกอะคูสติกอินดี้นะครับ city pop นะครับ ฟังสบายนุ่มๆ แต่อาจจะไม่เผยทุกรายละเอียดแบบหูฟังสาย reference นะครับ พวก classical orchestra ใหญ่ๆ แจ๊สซีเรียสซีเรียสเนี่ยก็พอฟังได้เท่านั้นนะ ซึ่งหูฟังตัวนี้ออกแนวฟังสนุกนะครับ ฟังได้เรื่อยๆ นานๆนะครับ ไม่แสบไม่บาดนะครับ เก็บ balance รายละเอียดไว้พอสมควรนะครับ ไม่ใช่เบสถมไปเลยทุกอย่างทุกทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถฟัง แอล ดี เอ ซี ได้ด้วยนะครับ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก เค เฮิรตซ์ นะ ซึ่งตัวนี้ได้ Hi-Res Audio Wireless เวลาเราฟังนะครับ พวกเสียง reverb ห้องเสียงลมหายใจ พวกฉาบอะไรพวกนี้จะชัดขึ้นนะครับ เวทีเสียงจะกว้างขึ้นนิดๆนะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้ แอล แด ซี นะครับ แบตมันจะหมดไวขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะเพิ่ม delay ขึ้นมา อย่าลืมปิดเวลาเราเล่นเกมนะครับ ทีนี้โหมด เอ เอ็น ซี ครับ พอใช้ได้นะครับ นั่งห้องแอร์ห้องสมุดเนี่ยใช้ได้โอเคเลยนะครับ มันจะไม่อุดอู้ มันจะเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มันจะต้องใช้สองข้างเท่านั้น ใช้ข้างเดียวไม่ได้ ซึ่งปกติก็เป็นประมาณนี้
Why'd you even call me up when I never wanna see ya? I'm just on my way back home, little drunk and alone, but I'd rather click ya. Even though it's Friday night and I got no plans tomorrow. I could use a bam, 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 but it's not from you, 'cause I'm not that hollow.
ถ้าเทียบกับ AirPods สี่ เนี่ย ผมให้ยังไม่ถึงครึ่งตรงนั้นนะ แต่ตอนที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้ เอ เอ็น ซี เนาะซึ่งน้องมันเล่นเกมอยู่ด้านล่างเนี่ย มันเปิดโทรทัศน์ทีวีค่อนข้างเสียงดังประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ดี บี เลยนะครับ ผมจะต้องเปิดหูฟังตัวนี้ขึ้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในการเปิด เอ เอ็น ซี แล้วฟังจะไม่ได้ยินเสียงไอ้พวกนั้นนะครับ คือได้ยินเข้าบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับประมาณนี้ คือถ้าเกิดจะใช้บนเครื่องบินอะไรพวกนี้ผมว่าประมาณเปิดเสียงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้นะครับควบคู่กับโหมด เอ เอ็น ซี ไปด้วย คือ เอ เอ็น ซี มันไม่ได้ตัดเสียงแบบหายไปอะสมมติว่าเรานั่งพูดกันอยู่เงี้ย พูดกันอยู่มันก็ยังได้ยินอยู่นะ แต่มันจะตัดเสียงดีเลยก็คือเสียงพวกหึมพวกแอร์อะไรพวกนี้ดีนะครับ ที่ใช้ได้ผมวัดมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ดี บี อะไรเงี้ย ส่วนไมค์ครับ ตัวนี้มีไมค์สองตัวบวก สอง ตัวนะครับ เป็น สี่ ตัว มี เอ ไอ noise cancelling มาให้ด้วยนะครับ ใช้งานเสียงค่อนข้างจะเต็มอิ่ม เสียงกลางมีมีมวลอ่ะ มันจะไม่แบบบีบเสียงแหลมอะไรจนเกินไป เดี๋ยวไปฟังว่าเป็นยังไงนะครับ
ทดสอบเสียงของหูฟัง Edifier EvoBuds เป็นยังไงบ้างครับในเสียงปกติ
ทดสอบหูฟัง AirPods สี่ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ
ทดสอบเสียงหูฟัง Edifier EvoBuds นะครับ แล้วก็ตัดไปเสียงหัวกล้องเสียงฝนหนัก
เป็นยังไงบ้างครับ ทดสอบหูฟัง AirPods สี่ แบบฝนตกหนักๆนะครับ ดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้างครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเงียบแป๊บหนึ่ง ทดสอบเสียงหูฟังของ Edifier EvoBuds นะครับ
อันนี้คือเสียงในห้างเสียงร้านอาหารนะครับ ดูว่าเป็นยังไง
ทดสอบเสียงหูฟัง AirPods สี่ นะครับ ในร้านอาหารเสียงดังๆ เป็นยังไงบ้างครับ ทดสอบเสียงหูฟัง Edifier EvoBuds
นี่คือเสียงลมจำลองนะครับ แต่ว่าเวลาเราคุยเนี่ย เสียงลมจะไม่เข้าหูฟังมาเป็นเสียงเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย อันนี้ดี
ทดสอบเสียงหูฟัง AirPods สี่ นะครับ มันจะรับลมเข้ามาแล้วมันจะตีหูเราพับๆๆๆนะครับ มันจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าดูเสียงเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้เทียบไมค์ให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง การใช้ไมค์เนี่ยค่อนข้างดี ใน rate ราคานี้ผมว่าดีมากด้วยไมโครโฟนนะครับ แต่ถ้ามีเสียงลมเสียงอะไรเนี่ยก็ต้องดูตามที่คุณผู้ชมรับได้ไหมตอนที่ผม test มานะครับ แต่ถ้าเกิดคุยกันปกติเนี่ยไมค์ชัดๆเนี่ยตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ติดเสียงชัดเลยนะครับ ต่อไปการเล่นเกมครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมบลูทูธ หกจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งใน rate ราคานี้ผมว่าโอ้มันติด top tier เลยนะผมยังไม่ได้ลองทุกตัวในตลาดเพราะว่าหูฟังมันโคตรเยอะครับ แล้วก็หูฟัง gaming ที่โฆษณามามันเยอะมาก ตัวนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าค่า latency หรือค่า delay น้อยสุดๆครับ คือถ้าเราเทียบกันจริงๆ คือปกติเนี่ยหูฟังมันเคลมมาแบบ สี่สิบ millisecond คือ สี่สิบ millisecond มันต้องเป็นห้องปฏิบัติการ แล้วมันไม่ใช่แบบนิ้วแตะ ปกติหูฟังเล่นเกมเนี่ยที่เรา test ได้ก็ประมาณ ร้อย นะครับอ่ะดีๆก็ เก้าสิบ millisecond ตัวนี้ครับ ใช้กับ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เนี่ยอยู่ที่ หกสิบหก millisecond โอ้โห ตบมือให้ Edifier เลยครับ นั่นหมายถึงว่าสัญญาณบลูทูธอะไรพวกนี้มันมันมีความ latency น้อยครับ ถ้าเป็น Android เนี่ยผมลองกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะ หนึ่งร้อยสามสิบหก millisecond น้อยมากเหมือนกันครับ เอาไปเล่นเกมเนี่ย delay น้อย ปกติเราเล่นเกมเนี่ย จริงๆมันมันไม่ delay นะ ถ้าเราพูดถึง delay ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเออมันจะไป delay อีกทีประมาณ สามร้อย ไปละ แต่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเล่นเกม เอฟ พี เอส เลยสบายครับ มันเป็นหูฟังที่เราเปิดโหมดเกมแล้วเสียงเบสมันยังพุ่งอยู่อะเวลาเราเล่นเกมพวกนี้มันให้อรรถรสบางตัวเนี่ยมันจะเร่งแหลมมากนะครับ ส่วนมากหูฟังมันเลยเร่งแหลมไงตัวนี้ด้วย latency ด้วยอะไรครับ เอาง่ายๆสรุปเลยครับ delay โคตรดีครับในราคาเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครติดตามผมรีวิวหูฟังมาหลายๆตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ delay ดีมากนะครับ สเปคนอกนั้นก็จะมีพวกแปล เอ ไอ ได้ ยี่สิบสอง ภาษานะครับ ในแอปพลิเคชันเลยสามารถแปลแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็ได้นะครับ มันจะมีแพ็กเกจภาษาให้โหลดด้วยนะ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าเร็วแค่ไหน
นี่คือฟีเจอร์แปลภาษาของ Edifier EvoBuds ครับ ข้อดีสุดๆเลยคือไม่ต้องใช้เน็ต แต่เราต้องโหลดแพ็กเกจภาษาไว้นะ ทั้งหมดเนี่ยมันได้ ยี่สิบสอง ภาษาถูกไหม ผมก็ใช้ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะมีโหมดตัวต่อตัวอย่างเงี้ย อันนี้มันก็คือโหมดข้อดีนะ เพราะว่าถ้าเป็น Google อ่ะมันก็จะไม่สามารถใช้ได้ มันต้องใช้เน็ตตลอดใช่ไหม คือถ้าใช้ iPhone มันไม่ได้แบบมีshortcut เพื่อแบบไปกดลัดเข้ามาโหมดนี้ได้ มันต้องเข้าไปแอปพลิเคชันของ Edifier กดเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ยแปลภาษาถึงจะเข้ามาแปลภาษาแบบนี้นะครับ แปลแบบข้างกันนี่ก็คือพูดแล้วก็ดูด้วยกัน แล้วก็แปลแบบซึ่งหน้าก็คือฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยนะครับ สลับภาษาได้แบบนี้นะครับนี่แล้วก็เปลี่ยนภาษา นี่ผมโหลดแพ็คไม่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะปิดเน็ต ปึ๊บเห็นไหม แล้วไมค์ของมันเนี่ยมันสามารถรับได้แบบประมาณเมตรหนึ่งได้ยินชัด แล้วก็ถ้าคุยเร็วมากๆ จับจับไม่ได้นะ แต่ถ้าคุยเร็วปกติเนี่ยผมว่าพอๆ Google เลย อันนี้ผมตั้งต่ำสุดคือ หนึ่ง วิ คือมันจะจับ หนึ่ง วิแล้วมันแปลเลย ปกติ default มันจะเป็น สอง วินะสองวิเนี่ยมันก็อาจจะรอประโยคจบแล้วมันก็ค่อยแปลมันอาจจะช้านะ ใครชอบเร็วๆแบบแปลต่อตัวอย่างเงี้ยก็เป็นประมาณนี้นะครับ หูเราจะได้ยิน พอแปลเสร็จเขาก็จะได้ฟังเป็นไง นี่เราแปลไปเลย ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วไม่ทราบว่าคุณซื้อสินค้าอะไรบ้างเพื่อไปให้เป็นของขวัญปีใหม่ ไหวไหม
It's almost Christmas and I don't know what you got as a New Year's gift.
แต่ เสียงมันจะเป็น robot นิด นึง ผมค่อนข้างพอใจนะ แต่เวลามันกดอะอยากให้กดแล้วมันแตะง่าย บางทีเราต้องแบบจริง ๆ จังๆหนึ่งทีนะเดี๋ยวผมลองตั้งสักสองวิ อย่าลืม support หูฟัง Edifier แล้วก็ support ช่อง JONGRAK ด้วยนะครับ
Don't forget to support Edifier Headphones and support JONGRAK Channel.
มันจะจับ สอง วิแรกก็คือว่าจับก่อนว่าเราจะพูดอะไรต่อไหมใช่ไหม อีก สอง วิต่อมาเขาจะแปลให้ แต่เมื่อกี้ที่ผมตั้ง หนึ่ง วิเห็นไหมมันจะไว ผมว่าฟีเจอร์นี้ใช้ได้เลยนะครับ แต่ประเด็นคือมันจะต้องกดเข้ามาในแอป Edifier แต่มันไม่ได้ยากหรอก น่าจะแบบมีออกไปข้างนอกได้นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋งเลย ออฟไลน์ก็ได้ ยี่สิบสอง ภาษานะครับ
สเปคยิบย่อยนะครับก็มีกันน้ำกันฝุ่นนะครับกันเหงื่อละอองฝนนะครับพวกนี้ได้ออกกำลังกายเบาๆพวกนี้ได้แต่ระวังมันลื่นแล้วก็หลุดหูนิดนึงนะครับถ้าใช้ตัวที่มันใส่สบายมากๆเนี่ยมันจะมีจุดนี้อยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อแอป Edifier Connect X ได้นะครับมันจะปรับแบบละเอียดเลยพวก อี คิว พวกนี้นะครับจะปรับได้เป็นย่านนะครับประมาณ สี่ ย่านนะครับแต่ว่าเราจะปรับละเอียดเล็กๆได้เพิ่มเป็น Custom อี คิว แต่ผมใช้แอปพลิเคชันผมใช้แค่สอง Equalizer เท่านั้นก็คือเพิ่มเบสกับตัว Edifier อี คิว สอง อันเท่านั้นนะครับฟังเพลงปกติผมก็ฟัง Equalizer ที่เป็น Edifier ถ้าอยากฟังมันๆหน่อยผมก็จะปรับเป็น bass boost ก็คือได้ได้เบสเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับการแตะอันนี้ผมชอบ คือการแตะในแอปพลิเคชันเขาปรับได้หมด อันนี้คือเป็นจุดที่ดีของ Edifier นะครับ อยากให้แบรนด์อื่นมีแบบนี้ก็คือสามารถแตะ สอง ครั้งได้ แตะ สาม ครั้งได้ แล้วก็แตะค้างได้ แล้วก็เซตได้ทุกฟีเจอร์ทุกการแตะด้วย ปกติเนี่ยมันจะโดนบังคับไว้เนาะแบบเออแตะ สอง ครั้งก็จะมีแค่เพิ่มเสียง หรือว่าลดเสียงหรือว่าไปหน้าเนี่ย แต่เนี่ยคือทุกฟีเจอร์ที่หูฟังตัวนี้มันรองรับได้ อย่างเช่น เพลงไปหน้าย้อนกลับลดเสียงเพิ่มเสียงคือแตะได้หมดเลยอ่ะมาสรุปเลยนะครับ ข้อดีของเขาเลยคือราคาพันกลางครับ แต่ฟีเจอร์จัดเต็มน่าจะสุดๆ ในตลาดนะครับ อีกหนึ่งตัวเลยนะ และฟีเจอร์เขาใช้ได้จริงนะครับ อีกอันหนึงก็คือเสียงดีนะครับเบสแน่นนะครับ แล้วก็อันที่ สาม ก็คือสวมใส่ง่ายเบาสบายด้วยนะครับ อันที่ สี่ คือไมค์ดีโทรชัดกว่า True Wireless ราคาพอๆกันในหลายตัว แล้วก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไมค์ดีมากๆเหมือนกันนะครับ ข้อที่ ห้า เนี่ยก็มี ai translation มาให้ใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ ข้อที่ หก เนี่ยแบตอึดนะครับ แต่ว่ายกเว้น เอ เอ็น ซี นะ มันจะได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมง แต่ เอ เอ็น ซี เขาแบบเคลมไว้ ห้า ชั่วโมง คือถ้าฟังเพลงแบบเบสตุ้มๆตามๆเนี่ยไม่น่าถึงนะครับ แล้วก็แอป Connect X เนี่ยปรับได้ละเอียด แตะ สอง ครั้ง สาม ครั้งเนี่ยอันนี้ผมชอบจริงนะครับ แล้วก็แอปหน้าตาสวยงามใช้ง่ายนะครับ ดูพรีเมียมดีนะอ่ะมาดูข้อพิจารณาหรือข้อเสีย เอ เอ็น ซี เนี่ยโอเคเราเข้าใจแล้วมันเป็นหูฟัง earbud เราหลีกเลี่ยงที่จะเทียบกับ in ear หรือว่าเทียบกับตัว ราคาที่สูงกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่า rate ราคาเดียวกันมันก็ยังทำมาตรฐานของ เอ เอ็น ซี ได้ในระดับที่ไม่ได้ดีมากอ่ะ มันไม่ได้เน้นแบบ in-ear อะไรพวกนี้นะครับ คือมันมันใช้ได้บ้างเล็กน้อยเพื่อแบบไม่ต้องมาเปิดเสียงในหูเราดังมาก ให้ เอ เอ็น ซี มันช่วยนะครับ เวลาเราไป environment แบบเสียงดังๆเนี่ยเราก็ให้ เอ เอ็น ซี มันช่วยนิดนึงทำให้เราฟังเพลงเนี่ยทุกอย่างมันยังเก็บอยู่ครบ คือถ้าเกิดว่าไม่มี เอ เอ็น ซี เนี่ย เราไปฟังบนเครื่องบินฟังอะไรโดยที่ไม่มี เอ เอ็น ซี ช่วยเนี่ย เราจะต้องเปิดดังเพิ่มมากขึ้นอีก สอง ขยึกอะทำให้บางทีเบสมันพร่าไปแล้วนะครับ อะไรประมาณนี้ข้อที่ สอง ก็คือ แอล ดี เอ ซี เนี่ยมันจะเป็นจะต้องใช้แบตเยอะนะครับ แล้วก็การแปลงเสียงพวก เอ ไอ เนี่ยมันยังเป็น robot อยู่นะครับ แล้วก็ตัว Multi Point เนี่ยจะมี delay นิดนึงนะครับ อันนี้ไม่อาจจะไม่ข้อเสียอะไรนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็ Ear Detect มันจะช้านะครับมัน delay ประมาณ สอง วิ อันนี้ถ้าเราใช้แบบประหยัดพลังงานอะสมมุติว่าเราถอดมาแล้วเราวางเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว เพลงมันเล่นไปต่อนิดนึงนะมันก็หยุดก็ไม่ได้เป็นไร คือบางตัวมันเราวางเสร็จมันไม่มี ear detect มันก็จะเปลืองแบตไง อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสนะครับ เวลาเราจับมาใส่ใหม่เนี่ยเราจะต้องแตะเล่น ข้อสุดท้ายคือไม่เหมาะกับการฟังเสียงดังมากๆนะครับ เปิดเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันจะเริ่มพร่าซึ่งโดยปกติก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ผมก็บอกเอาไว้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เวลาเราเปิดดังสุดๆเนี่ยตัวตัวเบสมันก็จะพร่าลงนะครับ แต่จริงๆเปิด แปดสิบ นี่โคตรดังแล้วนะ อันนี้ผมบอกไว้เฉย นอกนั้นนะครับโหคุ้ม delay material หรูอีกตัวหนึ่งเลยในตลาดที่ material ค่อนข้างดีนะครับ ใช้แล้ว feel ดี ไม่คิดว่ามันเป็นหูฟังราคาพันห้าหรอก delay ดีมาก เอาซื้อหูฟังฟังเพลงดีๆ ไปเล่นเกมได้ แล้วคุณยังได้อรรถรสของหูฟังเล่นเกมและหูฟังฟังเพลงได้ดีไงแอปปรับละเอียดปรับดีนะครับ จริงๆไม่ต้องมีโหมดอะไรมาให้เอาแค่ไมค์มันชัด หูฟังมันเสียงดี delay เกมไม่มีอะไรพวกนี้ material ดี ผมว่าพันต้นๆเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วอันนี้มี multi point มาให้อ่ะข้อเสียข้อดีก็ตามนี้นะครับ นี่เป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะคุ้มมากนะครับ Edifier EvoBuds นะครับ ร่วมสนับสนุนนะครับช่องเราแล้วก็สนับสนุนแบรนด์ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับ อยากได้ฟีเจอร์ฟังก์ชันไหนจะเอาไปใช้ทำอะไร แล้วก็คุณชอบเพลงอะไรแบบไหนลองเม้นต์กันดูครับ ผมแจกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในเพจก็จะมีร่วมสนุกนะครับ อาจจะมีแจกเพิ่มเติมนะครับ และวันนี้ผมและ Edifier EvoBuds ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Now every single thing you want is at your feet. Make 'em wonder how you keep 'em at the edge of their seat. How many, many, many pillows does one princess need? Now tell me, do you feel anything? I think that you should have it.